สรุปนี่เป็นทหารหรือเป็นดาวติ๊กต็อกกันแน่ครับเนี่ย ชุดลายพรางเต็มยศ แต่บทบาทการแสดงเอารางวัลตุ๊กตาทองไปโลด ปากฮ้องหนีตาย แต่มือกดรับดาวรัวๆ มาฟังความจริงที่สื่อฝั่งพุ้นบ่กล้าบอก ว่าทหารไทยเฮายืนเกาหัว ส่วนทางพุ้นคลานหากินกับความสงสารแบบบ่มีความอาย เอ้า หมดสภาพเลยครับพี่น้อง ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ ไม่ใช่ฉากในหนังตลกคาเฟ่นะครับ แต่นี่คือรั้วของชาติของฝั่งพุ้นเขาเอง สดๆ ร้อนๆ เมื่อบ่ายนี้ครับ ที่ชายแดนเขาพระวิหาร ทหารไทยเฮาแค่ขยับนิดเดียว ฝั่งนู้นถึงกับทิ้งฐานกระเจิง แต่ประเด็นมันบ่ได้อยู่ที่การหนีครับคุณผู้ฟัง ประเด็นมันอยู่ที่ท่าหนี คลานศอกคลานเข่า สภาพดูบ่ได้ แต่ในมือยังกำโทรศัพท์แน่น ถ่ายคลิปตัวเองลงโซเชียล โอ้ย จะหนีหรือจะหาคอนเทนต์ จะเอาชีวิตรอดหรือจะเอาดาว หิวเงินอะไรขนาดนั้น มาครับ เดี๋ยวผมเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟัง ว่าทำไมงานนี้ทหารไทยเฮาถึงยืนหล่อๆ ส่วนฝั่งนู้นถึงต้องคลานกลับบ้าน คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันต้องขยี้ให้แหลกกันไปข้างนึง เพราะสิ่งที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการปะทะกันทางทหารแล้วครับ แต่มันคือเรื่องของการละครล้วนๆ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา แถวๆ พื้นที่ทับซ้อนเขาพระวิหาร ทหารไทยเฮาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ มีการกระชับพื้นที่ เดินตรวจตรา ดูความเรียบร้อยตามยุทธวิธี เพื่อความมั่นคงของชาติเฮานี่แหละครับ ไม่ได้มีการยิงปืนโป้งป้าง หรือใช้อาวุธหนักอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ย้ำนะครับว่าทหารไทยเฮานิ่งมากและใจเย็นมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นฝั่งตรงข้าม ฝั่งพุ้นนะครับ จู่ๆ ก็เกิดอาการองค์ลงขึ้นมาเฉยเลย คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตานึกภาพตามผมนะครับ ในขณะที่พี่น้องทหารไทยเฮายืนตระหง่านอยู่บนเนิน สายตามุ่งมั่น มือจับอาวุธในท่าเตรียมพร้อม แต่บ่ได้ประทับบ่า คือดูเข้มแข็ง น่าเกรงขามสมชายชาติทหาร แต่ตัดภาพไปที่อีกฝั่งครับ โอ้โห วุ่นวายยังกับผึ้งแตกรัง มีการทิ้งเป้ ทิ้งข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจาย เหมือนฉากหนังสงครามที่กำลังโดนบุกหนัก ทั้งที่ความจริงคือ เงียบกริบ ไม่มีเสียงปืนสักนัด แล้วที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง คลิปที่หลุดออกมาว่อนเน็ตตอนนี้เนี่ย มันเผยให้เห็นพฤติกรรมที่ผมเห็นแล้วต้องอุทานว่า อีหยังวะ คือพี่แกเล่นบทผู้ประสบภัยครับ ทหารกลุ่มหนึ่งของฝั่งพุ้น แทนที่จะตั้งแนวรับหรือถอยร่นอย่างมีระบบสมเกียรติทหาร กลับเลือกที่จะหมอบคลานครับ คลานไปกับพื้นหญ้า หน้าตาตื่นตระหนก ทำตาเลิ่กลั่ก หายใจหอบถี่ ดูเผินๆ เหมือนกำลังหนีกระสุนปืนที่สาดมาดังห่าฝน แต่ความจริงคือเงียบกริบ ไม่มีเสียงปืนสักนัด
และที่พีคที่สุด พีคจนผมต้องกุมขมับ คือในขณะที่ปากร้องโวยวาย ขากะตะเกียกตะกายคลานหนี แต่มือขวาพี่แกเนี่ย ชูโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายหน้าตัวเอง ถ่ายเซลฟี่วิดีโอครับคุณผู้ฟัง จัดแสง หามุมกล้อง เช็คหน้าจอตลอดเวลา ว่าหน้าตัวเองดูน่าสงสารพอหรือยัง คุณผู้ฟังคิดดูสิครับ คนปกติถ้ากลัวตายจริงๆ ถ้าคิดว่าข้าศึกกำลังจะบุกมายิงหัว วินาทีนั้นใครเขาจะมีอารมณ์มาไลฟ์สด ใครเขาจะมีกะจิตกะใจมาเช็คคอมเมนต์ สัญชาตญาณมนุษย์มันต้องวิ่งป่าราบแล้วครับ แต่นี่อะไร คลานไปพูดไป หันมุมกล้องไป นี่มันไม่ได้กลัวทหารไทยครับ แต่มันกำลังบิวดราม่า ผมกล้าพูดเลยว่านี่คือพฤติกรรมของทหารเกรียนคีย์บอร์ดตัวจริงเสียงจริง เขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร คุณผู้ฟังคงเดาไม่ยาก ก็เพื่อเอาไปลงติ๊กต็อก เอาไปลงเฟซบุ๊กฝั่งบ้านเขาไงครับ สร้างกระแสชาตินิยมปลอมๆ ปั่นหัวคนในชาติเขาให้เกลียดชังไทย บอกว่าดูสิ ทหารไทยรังแกเรา ทหารไทยโหดร้ายบุกรุกเรา แล้วผลลัพธ์คืออะไรครับ ยอดวิวพุ่งกระฉูด ดาวรัวๆ ของขวัญในไลฟ์เด้งติ๊งติ๊งติ๊ง โถ่ถัง ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมันหายไปไหนหมด ใส่ชุดลายพรางแท้ๆ ถือปืนแท้ๆ แต่กลับมาหากินกับความสงสาร ความสงสารแบบนี้มันน่าอายครับ มันคือการเอาความลับ ความลับทางทหารมาขายกินหรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วไม่มีความลับอะไรเลย มีแต่ความลวงโลก ผมไปส่องดูคอมเมนต์ฝั่งพู้นมา โอ้ย มีแต่คนเข้าไปพิมพ์สงสาร ฮีโร่ สู้ๆ นะ โอนเงินให้รัวๆ เห็นแล้วผมละขำจนท้องแข็ง เขาหารู้ไหมว่าฮีโร่ของเขาเนี่ยกำลังเล่นละครลิงหลอกเจ้าอยู่ ส่วนทหารไทยเราที่ยืนดูอยู่บนนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่ๆ ทหารไทยคงยืนมองหน้ากัน แล้วถามว่า เฮ้ย มันทำอะไรของมันวะนั่น ผีเข้าเหรอ คือยืนเกาหัวงงๆ ครับ ทหารไทยเราไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ยืนกดดันด้วยสายตา ฝั่งนู่นก็สติแตก มโนไปเองเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 แล้ว นี่แหละครับคือความแตกต่างของคุณภาพ ทหารไทยเราคือทหารอาชีพครับ เราฝึกมาเพื่อรบ เพื่อปกป้องอธิปไตย เรามีวินัย เรามีความเข้มแข็ง เราไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดเรียกร้องความสนใจใคร หน้าที่คือหน้าที่ ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่การกระทำ ไม่ใช่ยอดไลค์ แต่ฝั่งพู้นบางกลุ่มนะครับ ผมขอใช้คำว่าบางกลุ่มแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าเหมารวม ทำตัวเหมือนทหารคอนเทนต์ วันๆ ไม่คิดเรื่องยุทธวิธี คิดแต่เรื่องยอด engagement จะเอายอดวิวไปแลกข้าวกินหรือยังไง
แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ พอคลิปนี้จบ พอกดหยุดอัด ผมพนันได้เลยว่า พี่แกคงลุกขึ้นมาปัดฝุ่นที่เข่า แล้วเดินผิวปากกลับค่ายหน้าตาเฉย เผลอๆ นั่งนับเงินบริจาคกันเพลินเลยทีนี้ คือมันเป็นธุรกิจไปแล้วครับพี่น้อง การสร้างความเกลียดชังไทย คือช่องทางทำมาหากินของคนกลุ่มนี้ โดยที่บ่สนเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเป็นยังไง บ่สนว่าความจริงคืออะไร ขอแค่ได้เงิน ขอแค่ได้หน้า คุณผู้ฟังเห็นด้วยกับผมไหมครับ ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันกระจอกสิ้นดี คือถ้าจะรบก็รบกันด้วยฝีมือ วัดกันที่ใจ แต่นี่เล่นสงครามประสาทแบบเด็กเลี้ยงแกะ ตะโกนว่าหมาป่ามาแล้วมาแล้ว เพื่อขอขนมกิน น่าเวทนาครับ กลับมามองที่ทหารไทยเราบ้างครับ วันนี้ผมภูมิใจมากนะ ภูมิใจที่ทหารเรานิ่งได้ขนาดนี้ ภูมิใจที่เราบ่หลงกล ไม่หัวร้อนตามเกมปั่นประสาทของเขา การที่ทหารไทยยืนนิ่งๆ รักษาพื้นที่อย่างมั่นคงเนี่ยแหละครับ คือการตอบโต้ที่เจ็บแสบที่สุด มันฟ้องให้โลกเห็นว่าใครคือของจริง ใครคือของปลอม สถานการณ์ตอนนี้ที่ชายแดน ทหารไทยเรายังคุมเชิงอยู่ครับ ทรัพยากรของชาติเรา เราหวงแหนยิ่งชีพ จะดินก้อนเดียวหรือหินก้อนเดียว เราก็บ่ยอมให้ใครมาเอาไปง่ายๆ แต่เราก็บ่บ้าเลือดขนาดจะไปไล่ยิงคนทำคอนเทนต์หรอกครับ ปล่อยให้เขาเล่นตลกให้ชาวโลกดูไปเถอะครับ เราดูแล้วก็ขำๆ กันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณผู้ฟังคิด คือเราต้องรู้เท่าทันครับ อย่าไปหลงเชื่อภาคที่สื่อฝั่งพู้นเขาพยายามประโคมข่าว เขาพยายามวาดภาพให้เราเป็นยักษ์เป็นมาร เป็นผู้ร้ายรังแกคนตัวน้อย ทั้งที่ความจริงคือคนตัวน้อยนั่นแหละครับ ที่พยายามจะวิ่งเอาหัวมาชนกำแพงแล้วร้องไห้ฟ้องแม่ สรุปนะครับพี่น้อง เหตุการณ์นี้มันฟ้องชัดเจนว่าศักดิ์ศรีมันกินบ่ได้ แต่เงินบริจาคมันหอมหวาน ทหารไทยเรารักษาแผ่นดินด้วยชีวิต แต่บางกลุ่มฝั่งนู้นรักษาแผ่นดินด้วยคอนเทนต์ เห็นแล้วสมเพชครับ วันนี้ทหารไทยเราพิสูจน์แล้วว่าของจริงบ่ต้องพูดเยอะ แค่ยืนเฉยๆ เขาก็แพ้ภัยตัวเองแล้ว แพ้ความโลภ แพ้ความขี้ขลาดในใจตัวเอง ใครเห็นด้วยว่าทหารไทยสุดยอด พิมพ์ทหารไทยสู้ๆ มาข้างล่าง คอมเมนต์มาให้กำลังใจพี่น้องลัวของชาติเรากันเยอะๆ นะครับ ให้เขารู้ว่าคนไทยข้างหลังยังเชียร์อยู่เสมอ ส่วนใครเห็นคลิปต้นทางของฝั่งพู้นแล้วอยากจะขำ กดไลค์คลิปนี้แล้วแชร์ไปให้โลกรู้ครับ ว่าวีรกรรมทหารคอนเทนต์มันเป็นยังไง แชร์ไปให้ถึงหูถึงตาคนทั้งโลกครับ ว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ อ้อ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ รับรองว่าช่องเราจะเกาะติดสถานการณ์นี้แบบไม่ปล่อย มีอะไรคืบหน้า มีคลิปตลกๆ อะไรหลุดมาอีก ผมจะรีบเอามาแชร์ เอ้ย เอามาเล่าให้ฟังทันทีครับ
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ฝากไว้ให้คิดนะครับ เป็นทหารต้องรักษาชาติ บ่ใช่รักษาเครดิตในโซเชียล สวัสดีครับ